น้องมีบุญ3 เดือน นอนคุยคนเดียวตอนเช้าเลยลูก ผมชอบฟังเพลง ผมก็ชอบตัวนี้ด้วย เนี่ยฮะ นี่ไงจะตัวเพนกวิน2 ตัว มีบุญก็หันมาดูเหรอลูก แล้วก็คุยเหรอลูก คุยคนเดียว
กินยาให้ จะได้หายวันเสาร์ได้กินเค้กไง กินยาหน่อย
คุยครับผมคุยน้องมีบุญคุยครับผม คุยเก่งเหรอลูก น้องมีบุญคุยเก่งครับพ่อ
นาบุญกินยาหน่อย
ได้เลย